ทุกคนวันนี้โอมีนี่นะคะเป็นสารสกัดจาก coconut นะคะจากมะพร้าวนะคะก็ตัวนี้มะพร้าวกำลังฮิตกำลังฮอตมากเลยนะคะเรื่องมะพร้าวก็ตัวนี้เป็นเซรั่ม coconut นะคะ whitening ที่ สกัดมาจากมะพร้าวนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของน้ำผึ้ง มานูก้านะคะแล้วก็มีใบบัวบกว่านหางจระเข้แล้วก็น้ำนมข้าวนะคะตัวนี้จะเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุง ผิวหน้านะคะแล้วก็จะทำให้แบบหน้าที่หมองคล้ำดูกระจ่างใสขึ้นสำหรับผิวหนังที่อักเสบก็จะทำให้มีสุขภาพดีขึ้นนะคะตัวนี้เพราะว่าที่โอเลือกมารีวิวเพราะว่าโอคิดว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดมาจากธรรมชาติแล้วก็เป็น มะพร้าวที่ เรารู้จักกันมะพร้าวก็มีประโยชน์มากมายอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะก็ตัวนี้นะคะ โอลองแล้วก็คือเนื้อเซรั่มก็จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะแล้วก็มีกลิ่นกลิ่นหอม คล้ายๆกับหางกะทิกลิ่นไม่แรงมากนะคะตัวนี้เนื้อเซรั่มอ่ะซึมซึมสู่ผิวได้เร็วแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะทาแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีนะคะ ก็แนะนำนะคะตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์แบบ จากธรรมชาตินะคะ